อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ วันนี้พี่ก็จะไปตีแพ็คนะครับ ก่อนอื่นพี่เนี่ยตั้งใจจะไปตีนี่เลยแพ็ค Clash of Titan นะ เดี๋ยวเข้าไปดู อ่า นี่ตอนแรกพี่ตั้งใจจะเข้าไปตีแพ็ค Clash of Titan นะ จะไปเอาเนี่ยปลดล็อกเจ้าเมเทียแคนโทซอรัสนะครับ แต่ มันมีอีกหนึ่งแพ็ค ที่ใช้เจ้า rexy ลงสนามต่อสู้เข้ามานะ และถ้าชนะนี้ก็มีโอกาสได้เจ้า rexy ตัวด้วย นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะน้อยอยู่ ของรางวัลอย่างอื่นก็แบบธรรมดานะครับ มุ่งหวังเลยได้เจ้า rexy ส่วนเจ้าบาคิโอซอรัสนี่ก็พี่ก็ปลดล็อกไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปตีแพ็คนี้กันแหละนะครับ ตัวก็ค่อนข้างจะโหดอยู่นะแถมบังคับใช้เจ้า rexy หนึ่งตัวด้วยเลเวลสิบ rexy นี่ลงไปนี่น่าจะ ลงไปนอนอะนะครับ นี่นี่นี่ เจ้า rexy โอเค มันก็ต้องใช้อินโดลงสองตัวเนาะไม่งั้นไม่ไหว เดี๋ยวใช้อินโดสองตัวแล้วกันนะครับ โอเค มารอบแรกใช้เงินค่อนข้างจะแพงอยู่นะ ค่อนข้างเยอะอยู่ โอเครอบแรกมาเลย rexy ตัวแรกนี่ต้องชาร์จเลยนะเพราะนอนแน่นอน คู่ต่อสู้ค่อนข้างจะแข็งนะครับ มีสอง แล้วก็ตีมาสอง ปัง rexy ไปนอนเห็นไหมนอนง่ายมาก อินโดแรปเตอร์ลงสนามนะครับเดี๋ยวก็จัดเลย สองแต้ม แล้วก็ต้อง ป้องกันนะ โอเคไปสองแต้มไปนอนโอเคตัวแรกเรียบร้อยไป ตัวที่สองนะครับ มีสองแต้ม ตีมาสองเขาละแค่หนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จัดสองแต้มได้เนาะไปแล้วก็ชาร์จ ไปสองแต้มไป นอนโอเค รอบแรกนี้ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ เจ้าคาโน่ มีสามแต้มมันต้องตีสามแหละ โอเคมันตีมาสามนะครับปังแล้วก็นอนไป อินโดแรปเตอร์ตัวสุดท้าย ลงสนาม ไปเลย จัดเท่าที่มีห้าแต้มไป ไปนอนนะเจ้า คาโนแรปเตอร์โอเค ก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบแรกเนาะ มาดูอีกรอบหนึ่ง โอเคได้ ดี เอ็น เอ ม่วงยี่สิบเองนะ ฮะ รอบสองบังคับใช้ rexy เหรอ โอ้โห อย่างนี้ต้องรีตัวเลยนะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดีกว่า ตีรวดเดียวไปเลย อ๋อ แต่ตัวกินพืชสามตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรีตัว rexy นะ เพราะว่าพี่ ณ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ อ่า อยู่ไหนอะ นี่นี่นี่ต้องรีตัวนะ โอเค ก็ต้องใช้บริการเงินเขียวนะครับ ไป อ่ะ ต้องเร่งนะครับ แล้วก็เอาลงตัวแรกเหมือนเดิม แล้วก็ต้องจัด ถ้าชัวร์ๆเลยก็ต้องอินโดสองตัวเนาะ อืม อินโดสองตัว เอาชัวร์ดีกว่าไหม เอาชัวร์ดีกว่านะครับ เผื่อแพ้ขึ้นมาเดี๋ยวเสียเวลาเสียเงินเขียวเพิ่มอีก ลงมาอย่างนี้เราก็ต้องชาร์จเลยนะ เพราะนอนแน่นอน เจ้า rexy เราก็ต้องชาร์จเลย ของเขามีสอง เขาก็น่าจะตีมาสองแหละ โอเค เขาตีมาสองนะครับ ปัง เรานอน อินโดแรปเตอร์ของเราลงสนาม ก็จัดเลยสองแต้มพอนะ สองแต้ม แล้วก็ชาร์จได้นะ แล้วก็ชาร์จ สองแต้มไป นอน โอเค ตัวที่สองนะครับ ลงสนามมา มีสองแต้ม ตีมาสองนะครับ ปัง ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จัดเลยสองแต้ม แล้วก็ชาร์จสองไป สองแต้ม รอบนี้ชิว ไปนอน โอเค ตัวสุดท้าย เจ้าดิปโปโดคัสใช่ไหม โจมตีมาสามนะครับ ปัง นอนเลยละ อินโดตัวสุดท้ายของเรา มีหกแต้ม สบายสบาย จัดเลย ไปเลย ไปนอน ฟ้าบ ปับ เรียบร้อยไป โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบสองของการตีแพ็คเจ้า rexy นะ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วง ยี่สิบ นะครับ ไปรอบสุดท้าย อ่า ต้องรีตัวอีกใช่ไหม ใช้ rexy อีกอะ โอ้โห รอบนี้ เฮ้ย เลือดหมื่นกว่า แล้วจะสู้ได้เหรอเนี่ย ใช้ rexy หนึ่งตัว อินโดสองตัวจะสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ถ้า จะสู้ยังไงอะ เดี๋ยวรีตัวก่อนแล้วกัน อ่ะรีตัวอีก แล้วก็ต้องลงตัวแรกอ่ะแหละ โอ้โหแล้วจะสู้ยังไงเนี่ย ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำเหรอ ไม่เก่งขนาดนั้นเนาะ ก็ต้องอินโดสองตัว ต้องสองตัวนะ ตัวที่สองต้องป้องกันไว้ด้วย เอามา โอเคตัวแรกนี่ต้องชาร์จก่อนเลย เราก็ชาร์จก่อนเลยเพราะนอนแน่นอน ของเขามีสอง เขาจะตีมาสอง ตีมาสองนะครับ ปังโอเค อินโดตัวนี้ลงมา ต้องป้องกันสองเนาะ สะสมแต้มชาร์จไปก่อน ป้องกันสองชาร์จหนึ่งมา เขามีสอง ตีมาแค่หนึ่งอีก โอเค รอบหน้าเขาจะมีสี่เราก็ป้องกันสามเนาะ แล้วก็ชาร์จหนึ่งมา โอเคเขามีสี่ตีมาสี่มา อย่ากักนะ โอเคเขาตีมาสี่ รอบนี้เราต้องจัดการเลยสามแต้ม แล้วก็ต้องชาร์จเลยนะ ต้องชาร์จเลยอ่ะป้องกันไม่ได้ผลแน่นอน ต้องชาร์จ ไปสามแต้มตัวแรกไปนอนก่อน ไปนอนก่อนเจ้าแรปเตอร์ โอเค ตัวที่สอง มีสี่ โอ้โหแล้วตีมาสาม เหลือหนึ่ง อ่า ตัวนี้เราตีสามได้ เราก็ตีสามแต้ม ต้องตีเผื่อหนึ่งแต้มแล้วก็ต้องป้องกันสามแต้มนะ โอเคไปโอ้โหแล้วเขาไปชาร์จด้วย ปัง เฮ้ยไม่น่านอนนะผลต่างสองแต้ม ไม่นอนนะ โอเคเขาตีมาห้าเฮ้ย โอเคยังไม่นอน อย่างนี้ชนะโอเคพลิกเกมไปจัดเลยสี่แต้ม ไปเลย ปังเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะแพ้โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับทั้งสามรอบนะครับทั้งการตีแพ็คเจ้า rexy เนาะ มาลุ้นกันได้ rexy หรือเปล่า ขอให้ได้ไป โอ้โห เห็นมาแต่ไกลขอบแดง อือหือ เจ้าแกลิเมมัสนะ โอ้โห ตัวอื่นเยอะแยะ ได้ตัวแล แต้ม เจ ดับเบิลยู หกสิบห้า คุ้มสุดๆ โอ้โห โมโห อ่ะ รับของรางวัลก่อน ดีที่ได้ ดี เอ็น เอ แดงนี่แหละ เฮ้อ ได้ตัวระดับแรเลยอะ ระดับน้อยสุดเลยนะเนี่ย อ่า เดี๋ยว โมโหอารมณ์เสีย ไปตี แพ็คนี้อีกแพ็คเลยละกัน เจ้านี้เลย โอเค ใช้แต่ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะ คู่ต่อสู้ เอ ไอ ก็ไม่เท่าไหร่ เราก็จัดปึ๊บ ตัวที่สองไปเลย คิดว่าตัวเดียวน่าจะตบไหวนะ เดี๋ยวลงไปก็ตบเลย โมโห ไปเลย ไปนอน นะ ปัง พี่โมโหนะ อารมณ์ไม่ดี ตัวที่สอง เจ้าราจา มีสอง ไม่ทำอะไรพี่ตบนะ อารมณ์เสียอยู่ ตีมาสอง ตีมา ปัง โอเค พี่ก็ใส่หนึ่ง ชาร์จหนึ่ง ไป อารมณ์เสีย มาลองรับอารมณ์พี่หน่อย โอเค เจ้าสไปโนแรปเตอร์ มีสอง ตีมาสอง โอเค ปัง ตัวเดียวก็จัดการได้หมด ไปเลย สี่แต้ม มาลองรับอารมณ์พี่หน่อยนะครับ ไป นอน โอเค ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ สำหรับแพ็คตีเจ้าออสทาฟิกาซอรัสเนาะ โอเค ได้ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ ไปรอบสอง ก็นี่แหละ ฮิปโปต่อ แล้วก็เด็กๆลงไปอีกสองตัว ไป มาลองรับอารมณ์พี่ จัดเลย หนึ่ง ไป ปัง เรียบร้อย ตัวที่สอง แรปเตอร์ มีสองแต้ม ตีมาสองนะ โอเค สบายสบาย เดี๋ยวเราก็ตีหนึ่งชาร์จหนึ่ง ไป ไป นอน โอเค เจ้าสุพรรณโนนะครับ มีสอง ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรพี่ตีเลยนะ จะให้รู้ว่าพี่อารมณ์ไม่ดีอยู่โอเค ต้องไปโทษเจ้าแพ็ค rexy นะทำพี่อารมณ์เสีย โอเคมา ได้ดินเอม่วงอีกห้าสิบเออได้เยอะกว่าแพ็คเมื่อกี้อีกเนาะ รอบสามดิปโปลงหนึ่งตัวที่เหลือตัวเด็กอีกสองตัว ใช้แต่ดิปโปเก็บหมดเลย เราก็จัดเลยหนึ่งแต้มไปนอน ไปนอนนะ โอเคเจ้าคาโนแรปเตอร์ มีสอง ให้โอกาสทำ โอเคไม่ทำใช่ไหมไม่ทำพี่ทำไปเข้าหนึ่งแต้มก็นอนเหมือนกันไปนอน ตัวสุดท้าย มีสามแต้ม ทำอะไรไหม ไม่ทำไม่ทำพี่ทำนะ โอเคเข้าสองแต้มไปก็ไปนอนโอเค ชนะไปสามรอบแล้ว มา ขออีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่จะได้อารมณ์ดีขึ้นนะ ไปรอบที่สี่ ก็เจ้าดิปโปอีกแหละ แล้วก็เด็กๆอีกสองตัวตัวไหนก็ได้ ไป หนึ่งแต้ม ไปนอนเลย เจ้าทีเล็ก ไปนอนโอเค ตัวที่สองเจ้าสไปโนนะครับ มีสอง สองแล้ว ไม่ทำอะไรพี่ทำ โอเคไม่ป้องกันด้วยก็ไปนอน แบบรวดเร็วเลย ตัวสุดท้าย เจ้าทีเล็กอีกแล้ว มีสี่ ไม่ทำอะไรพี่ทำ เขาหนึ่งแต้มก็ไปนอนโอเคเออ อารมณ์ดีขึ้นนะครับชนะทั้งสี่รอบแบบง่ายดายใช้ดิโปลงจัดการอย่างเดียวเลย นี่ได้แพ็คเจ้าออสทาฟิกาซอรัสนะครับไปเปิดกันเลย โอเค แล้วก็ได้การ์ดเจ้าออสทาฟิกาซอรัสมาอีกหนึ่งใบนะครับ Legendary ระดับหนึ่งเนาะ เออแต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบเยี่ยมตรงนี้แหละ อ่าปลดล็อกพี่ก็เคยปลดล็อกไปแล้วนะครับเจ้าตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวก็ไปรับ ดี เอ็น เอ แดงโอเคได้ยี่สิบอย่างละยี่สิบ อ่าเดี๋ยวขอรับดินเอส้มนิดนึง ก็น่าจะเรียบร้อยรับของทุกอย่าง โอเคก็จบไปนะครับสำหรับการตีแพ็คพิเศษของเจ้า rexy นะ บังคับใช้ rexy ลง แต่ของรางวัลที่พี่ได้รับก็ไม่ถูกใจนะ ได้การ์ดระดับ rare เองอ่ะ เสียดาย แล้วก็ไปเลยไประบายอารมณ์ที่แพ็คเจ้าออสทาฟิกาซอรัสแบบง่ายๆเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อารมณ์ดีแล้ว